ลีโอนาร์ดา เชียนซูลี ฆาตกรผู้นำเนื้อศพมาทำสบู่ เธอเป็นที่รู้จักกันในนามของคนทำสบู่แห่งเมืองคอเรนจิโอ ประวัติของเธอก็เหมือนกับฆาตกรโรคจิตทั่วไปที่มักมีปมในวัยเด็ก เธอเกิดที่ประเทศอิตาลีในปีคริสตศักราช 1894 แม่ของเธอไม่ได้ตั้งใจให้เธอเกิดมา จึงไม่ได้ให้ความรักกับเธอสักเท่าไหร่ เธอมีความผิดปกติทางจิต แต่ถึงอย่างไร เธอก็ได้พบรักกับเสมียนหนุ่มคนหนึ่ง และได้แต่งงานกัน และนั่นเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ทรมานที่เธอต้องเผชิญ เริ่มจากเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ เธอจึงกลายเป็นคนไร้บ้าน ก่อนที่เธอจะได้ลูกชายสมใจ เธอก็ต้องแท้งลูกไปถึง 13 ครั้ง ความสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่าที่เธอได้พบ ทำให้เธอรักลูกชายของเธอมาก เมื่อลูกชายของเธอต้องเข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่สอง เธอจึงคิดหาวิธีการบูชายัญ เพื่อทำให้ลูกชายของเธอแคล้วคลาดปลอดภัย แผนฆาตกรรมเหยื่อรายแรกจึงเกิดขึ้น เริ่มจากการล่อลวงหญิงสาวโสดคนหนึ่ง ว่ามีชายหนุ่มต้องการนัดให้ไปดูตัว จากนั้นก็วางยาในแก้วไวน์และฆ่าเธอผู้นั้นด้วยขวาน หั่นศพออกเป็น 9 ส่วน และเอากะละมังมารองเลือดของเหยื่อเก็บไว้ เธอนำชิ้นส่วนศพลงใส่ในหม้อบนเตาไฟ และใส่โซดาไฟสำหรับทำสบู่ลงไป คนให้เข้ากัน จนกระทั่งชิ้นส่วนของศพละลาย ใส่โคโลนลงไปต้มทิ้งไว้จนได้สบู่ก้อน เธอนำไปแจกจ่ายกับเพื่อนบ้านด้วย ส่วนเลือดในกะละมัง เธอได้ปล่อยทิ้งไว้จนเลือดแข็งตัว จากนั้นก็นำไปอบ และนำมาบดให้ละเอียด ผสมกับแป้ง เนย นม เพื่อทำเป็นเค้กช็อกโกแลต เธอได้กินเค้กนี้พร้อมกับลูกชาย และเธอก็ได้กระทำต่อเหยื่อในลักษณะเดียวกันนี้อีก 2 ราย แต่สุดท้ายเธอก็ถูกจับได้ ศาลตัดสินให้เธอถูกจำคุก 33 ปี ซึ่งเธอก็ยอมรับแต่โดยดี เพราะเชื่อในคำทำนายของหมอดูชาวอียิปต์ว่าเธอจะต้องตายในคุก และอุปกรณ์ที่ลีโอนาร์ดาใช้ก่อเหตุ ไม่ว่าจะเป็นหม้อต้ม ขวาน หรือกะละมังใส่เลือด ก็ได้ถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์อาชญาวิทยาในกรุงโรม และยังคงอยู่เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน